ทายซิ
อยู่แถวนี้ก็พวกแมลงหรือเปล่าครับ
กินน้ำมันฮะ
มัน
หิ่งห้อยกินกินดินครับกินซากพืชซากสัตว์ที่ตายครับ
น้องปาว่าไงคะ
กินมด
ผิดทั้งคู่ค่ะ
อ่า
อาหารหิ่งห้อยอร่อยกว่านั้น
มีมี
อร่อยกว่านั้น
ค่ะ
หนอน
อร่อยแล้วเหรอครับ
ใบไม้ ขอตัวช่วยหน่อยได้ไหมครับ
มีฝา
มีฝาด้วย
อ่า
มีฝาเนี่ยชัวร์ครับไข่พยาธิครับผมเรียนมา
อ๋อ
ไข่พยาธิต้องมีฝาปิดบางบางประเภท
โอ้ย
นึกว่าหมอจะทายว่า
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
หม้อ <laughs> มีฝา
หอยครับหอยนี่ผมเห็นแล้วเนี่ยเกาะมุมนี้
อ๋อ
อ๋อฝาเปลือกมันเปลือกหอย
อ่าใช่
อืม
ใช่ค่ะ
จริงเหรอครับ
โอ้
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
อาหารที่โปรดปรานของเขาคือหอยความอัศจรรย์ของเขาคือตั้งแต่ล่าหอยแล้วจะจับ
อืม
นั่นน่ะสิครับ
หอยได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ
ตัวหนอนนะคะจะไต่ขึ้นไปบนฝาหอยค่ะแล้วก็ที่ปากเขาจะมีเขี้ยว
อ๋อ
ครับ
เขี้ยวหน้าตาคล้ายแบบนี้ค่ะและที่เขี้ยวเนี่ยจะมีเป็นรูปล่อยสารพิษ
ครับ โอ้
อื
โอ้โ
โห
อ่าเ
ห
ม
ขาก็จะต้องพยายามเกาะอยู่บนเปลือกหอยถ้าเกาะแล้วก็เอาเขี้ยวเนี่ยค่ะกัดตรงบริเวณใกล้ๆกับหัวเนาะแล้วก็ปล่อยสารพิษออกมา
ครับ ครับ
อืม
สารนั้นจะทำให้หอยเป็นเหมือนเป็นอัมพาต
อ่าแล้วก็คลายตัว
คือไม่
ใช่
ออกมา
คือไม่ตาย
แล้ว
ครับ
แต่ว่าจะทำอะไรไม่ได้ดิ้นไม่ได้ก็
ครับ
อืม
จะสลบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยแล้วก็กินอ่าอย่า
อืม
อืม
เข้าใจผิดว่ากินเปลือกด้วยนะกินแต่เนื้อ
กินแต่เนื้ออย่างเดียว
นี่น่าอัศจรรย์มากครับหิ่งห้อยกินหอย
นะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพิ่งเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ผมว่าน่ากลัวจริงๆแล้วหิ่งห้อยไม่ได้แบบน่ารักแบบ
น่ารักเลยเดียว
ที่คิดเอาไว้อะมันน่ากลัวเลยจริงๆนะครับเนี่ยแล้วอย่างนี้เวลาคุณไปจับนี่มันจะ กัดเราไหมครับ
ไม่กัดเอาแล้วเราก็กินหอยอ่ะ
อืม
เออ
เราก็น่ากลัวสิ
เรากินทุกอย่างครับอาจารย์
เออน่ากลัวที่สุด
นะครับปาจะได้เห็นสักทีว่าตัวหนอนเป็นยังไงนึกภาพไม่ออกว่า หนอนจะกินหอยได้ยังไง